พอตอนบ่ายระหว่างที่สอนและเพื่อนๆกำลังก้มๆเงยๆทำกิจกรรมกับกลุ่มเพื่อน บริเวณลานกิจกรรมของโรงเรียน ต้อมกับทัดก็ยังไม่ยอมเลิกลาวี ทัดเดินเข้ามาใกล้ๆสอนไม่ทันรู้ตัวจึงไม่ได้ระมัดระวัง พอทัดประชิดตัวสอนได้ ทัดมันก็ดึงกางเกงของสอนลง จนเห็นกางเกงชั้นในตัวสีขาว จังหวะนั้น สอนทั้งตกใจและงงเพื่อนๆทุกคนหันมามองสอนและหัวเราะกัน พอสอนได้รู้ว่าตัวเองนั้นถูกแกล้ง สอนจึงรีบดึงกางเกงขึ้นมาใส่ และรู้สึกอายเป็นอย่างมาก และเมื่อสอนเห็นต้อมกับทัดยืนหัวเราะอยู่ สอนจึงรู้สึกโกรธขาดสติ ตอนนี้สอนไม่สนใจอะไรแล้วเขารู้สึกว่าต้อมกับทัดไม่ยอมหยุดสักทีนับวันยิ่งมากความ
นี่กูทนไม่ไหวแล้ว ทำไมพวกมึงถึงไม่ยอมหยุดแกล้งกูสักทีวะ
<laughs> เออมึงเป็นบ้าอะไรของมึงวะไอ้ทัศน์มึงดูคนบ้าดิวะ ใครแกล้งมึง ไอ้อีหน้าไหนจะเป็นพยานให้คนอย่างมึง
ต้อมพูดไปพลางนิ้วชี้ข่มขู่เพื่อนๆที่อยู่ทั่วบริเวณนั้นเป็นในๆว่า อย่ามายุ่งเรื่องนี้พร้อมกับหัวเราะเยาะเย้ยสอนอยู่ตลอดเวลา และทัดก็ได้ที พูดยั่วยุสอนตามไปด้วย
แต่ว่าเมื่อกี้กูเห็นกางเกงในใครสีขาวๆนะ ฮ่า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 
แต่ด้วยความที่สอนเป็นคนที่อ่อนในเรื่องการชกต่อย ทำให้สอนต้องตกเป็นรอง ต้อมสั่งให้ทัดมาจับสอนแล้วต้อมก็ต่อยสอนไปหลายทีเพื่อนๆที่อยู่ตรงนั้นต่างไม่กล้าที่จะมีใครเข้ามาช่วยสอน จนคุณครูมาจึงเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันที คุณครูจึงเรียกต้อมกับทัด และสอนไปที่ห้องปกครอง ส่วนเพื่อนนักเรียนคนอื่นๆก็ไม่ได้เรียกมาเป็นพยาน เพราะอย่างที่รู้กันดี หลายครั้งต่อหลายครั้งที่ต้อมกับทัด ทำตัวเป็นนักเรียนกลั่นแกล้งนักเรียนบางคน จนต้องย้ายโรงเรียนไปแล้ว รับชมตอนเต็มๆได้ที่ YouTube ช่อง คนตกงานมาเล่าเรื่อง